สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราในหัวข้อโครงงานเรื่องการเกมตรรกศาสตร์
เย้
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกนภายาคงเลขที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาหยา หงษ์โตเลขที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชาคันดีเลขที่แปดค่ะ
สวัสดีครับผมนายศิลาน้อยเมษาเลขที่หนึ่ง
สวัสดีครับกับผมนายธินากรเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
สวัสดีครับผมนายพิพัฒน์วรรณสุเลขที่สอง
ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะครับ โครงงานนี้เราจัดขึ้นเพื่อสร้างเกมการ์ดตรรกศาสตร์ไว้ใช้เป็นสื่อการสอน วิชาตรรกศาสตร์นั้นเป็นวิชาที่ต้องใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิต เนื่องจากปัญหาที่นักเรียนพบส่วนใหญ่นั้น มองว่าวิชาตรรกศาสตร์เป็นเรื่องที่น่าเบื่อและซับซ้อนทำให้นักเรียนไม่มีความกระตือรือร้นในการเรียน ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงได้จัดทำเกมการ์ดตรรกศาสตร์ขึ้นมาเพื่อผู้เรียนนั้นเกิดความสนุก ความกระตือรือร้น และทักษะในการคิดวิเคราะห์ให้ว่องไวครับ
โดยวัตถุประสงค์ของเราก็คือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการวิเคราะห์ สอง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนานในการเรียน สาม เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ สมมติฐานนะครับ ถ้าการเล่นการ์ดเกมตรรกศาสตร์ แล้วสามารถพัฒนาทักษะการคิดเชิงตรรกศาสตร์ แก้ปัญหา และการวางแผนของผู้เล่นได้อย่างมีนัยสำคัญครับ
โดยการดำเนินการของเรานะคะ เราจะจัดทำเกมการ์ดตรรกศาสตร์ โดยการรวบรวมข้อมูลความรู้เรื่องตรรกศาสตร์เนี่ยมาจัดทำเป็นการ์ดเกมค่ะ โดยที่ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะออกแบบการ์ดเกม ส่วนขั้นตอนที่สองเนี่ย เราจะพิมพ์การ์ดเกมออกมาแล้วก็ตัดออกจากกันนะคะ ขั้นตอนที่สามเนี่ย เราจะนำไปให้ผู้เล่นเนี่ยทดลองเล่นค่ะ แล้วก็สำรวจผลการดำเนินการของเรานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นวิธีในการเล่นการ์ดเกมตรรกศาสตร์ค่ะ
P เป็นเท็จ Q เป็นจริง ให้หาเท็จนะ ใส่วงเล็บไม่ถูกสามสองหนึ่ง
เดี๋ยว
ได้กี่คะแนนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองได้กี่คะแนนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นับวงเล็บได้ไหมถ้านับอันนี้เป็น
วงเล็บด้วยเหรอ
แต่ว่านายคะแนนน้อยกว่าปอปอได้คะแนนไป
ประโยชน์ของการ์ดเกมตรรกศาสตร์นะครับ การ์ดเกมตรรกศาสตร์มีประโยชน์หลายประการในการเสริมสร้างทางความคิดและแก้ปัญหา ดังนี้ครับ หนึ่ง พัฒนาความคิดอย่างมีเหตุผล การ์ดเกมตรรกศาสตร์ช่วยฝึกการคิดเชิงเหตุผล การเชื่อมโยงข้อมูลและการวิเคราะห์เหตุผลที่ถูกต้องหรือผิด เพื่อหาคำตอบหรือแก้ปัญหา สอง ฝึกทักษะการวางแผนและคาดการณ์ ผู้เล่นต้องวางแผนล่วงหน้า เพื่อที่จะไม่ทำให้การ์ดในฝั่งของตนเองนั้นพบเจอกับทางตัน ซึ่งช่วยเสริมทักษะการคิดวางแผนอย่างเป็นระบบ สาม พัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหา เกมตรรกศาสตร์กระตุ้นให้ผู้เล่นแก้ปัญหาที่ซับซ้อนและพิจารณาหลายแง่มุม เพื่อหาวิธีที่ดีที่สุดในการดำเนินการ สี่ ฝึกสมาธิและการสังเกต ผู้เล่นต้องมีสมาธิในการติดตามและวิเคราะห์การเรียบเรียงการ์ดให้ครบถ้วน เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในชีวิตจริงครับ
ต่อกันที่ข้อ ห้า นะคะ เสริมสร้างทักษะทางคณิตศาสตร์ เกมตรรกศาสตร์เชื่อมโยงกับแนวทางคิดทางคณิตศาสตร์ เช่น การแก้สมการหรือว่าการจัดลำดับตรรกะ หก ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่เน้นเหตุผลนะคะ แต่ก็สามารถส่งเสริมให้ผู้เล่นคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ในสถานการณ์ที่จำกัด เจ็ด การสื่อสารและการทำงานร่วมกัน หากเล่นในรูปแบบทีมนะคะ การเกมตรรกศาสตร์ สามารถช่วยพัฒนาการสื่อสารและการทำงานร่วมกับผู้อื่น ในขณะที่พยายามแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ ผลค่ะ การเกมนี้สามารถทำให้ผู้เล่นเกิดความรู้ในการเรียนตรรกศาสตร์มากขึ้น อีกทั้งยังเกิดความสนุก ความรู้ แล้วก็การฝึกสมาธิ การตัดสินใจให้แก่ผู้เล่นได้ดีอีก ดังนั้นการเกมนี้นะคะ จึงมีประโยชน์อย่างมากในการเรียนวิชาตรรกศาสตร์ สามารถนำไปใช้สอนในห้องเรียน แล้วก็ผู้เรียนเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการเรียน แล้วก็มีการฝึกสมาธิ ฝึกสติ แล้วก็มีประโยชน์ไปพร้อมๆกันค่ะทำให้การเรียนของเรานะคะ ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ